ล่าสุด แอน กัญญารัตน์ ชีวิตลำบากหนักหลังหย่าเจค ศตวรรษ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักอดีตสตาร์ของเมืองไทยอย่างแอน กัญญารัตน์ บ่อสันเทียในวัย 51 ปี โดยเธอเป็นดารานางแบบลูกครึ่งที่ฮอตมาก มีผลงานมากมายทั้งงานละครเดินแบบและถ่ายแฟชั่น และวันหนึ่งได้แต่งงานกับนักแสดงหนุ่มเจค ศตวรรษ ตุลยวิจิตร ก่อนมีทายาทด้วยกัน2คน คือภีม ภาคิน จิกิตศิลปิน ที่เคยมีผลงานการแสดงอยู่พักหนึ่ง และลูกสาวอีก1คน สุดท้ายชีวิตครอบครัวที่ดูเหมือนจะสวยงามก็ไปไม่รอด มีเรื่องมีราวทำร้ายร่างกายกันจนถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาล และชีวิตคู่ก็จบลงในที่สุด ซึ่งเธอได้ห่างหายไปจากวงการนับ 20 ปี เป็นซิงเกิลมัมอยู่หลายปี งานเงินที่มีก็เริ่มถดถอย ทำให้เธอเลยต้องหวนกลับมาถ่ายเซ็กซี่อีกครั้ง รวมถึงต้องขายบ้านที่ธนาคารจะยึด เพื่อจะนำเงินมารักษาอาการไม่สบาย โดยตอนนี้เธอได้ใช้ชีวิตอยู่กับแมว3ตัวในบ้านของเพื่อน ที่กำลังจะถูกยึด โดยมีเงินใช้จ่ายที่ลูกสาวให้เดือนละประมาณ 3,000 บาท ซึ่งเธอได้เผยว่าตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ตั้งแต่ปี 53 แล้วค่ะ บ้านก็ขายไปเมื่อปีที่แล้ว ที่ขายเพราะว่าแบงค์เขาจะยึด เพราะเราไม่ได้ผ่อนแบงค์มา 2-3 ปีแล้ว ก็ขายได้แล้วเอาเงินไปใช้หนี้แบงค์ทั้งต้นทั้งดอก เหลือนิดหน่อยก็เอาไปไถ่ที่คืนให้แม่ สมบัติที่มีทั้งหมดก็ขายใช้ไปหมด ตอนนั้นหมดเลย เพชร ทองหมดเลย ประมาณ 10 บาท แหวนเพชร สร้อยที่สะสมมา ตอนแรกจะเก็บไว้ให้ลูกสาวก็ต้องเอามาขายหมด ลูกสาวเงินเดือนก็ได้ประมาณหมื่นกว่าๆ โดนหักค่าประกันสังคม เขาก็ให้แม่ได้นิดหน่อย เดือนไหนเขาไม่พอเขาก็ยืมเพื่อน เขาก็ให้แม่ได้แค่ 2-3,000 บาท ก็ถือว่าเยอะนะ เขาจะคอยไลน์มาถามแม่มีเงินใช้ไหม ด้วยความเป็นแม่ เราก็ไม่อยากไปรบกวนลูก ซึ่งล่าสุดเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ แอน กัญญารัตน์เผยชีวิตไม่ได้ตกอับถึงขั้นต้องไปประกวด Miss Universe Thailand หาเงิน แค่อยากมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ มีเพื่อนใหม่ๆเท่านั้น เผยตอนนี้สุขภาพเริ่มแข็งแรงขึ้น และดีขึ้นกว่าเดิม เริ่มกลับมารับงานในวงการได้แล้ว หายไปรักษาตัวนานถึง 6 ปี สำหรับอดีตนางแบบสุดเซ็กซี่ แอน กัญญารัตน์ บ่อสันเทีย หลังจากเจอมรสุมชีวิตที่ถาโถมเข้ามาไม่ยั้ง และเมื่อปี 2553 ถึงขั้นเดินไม่ได้ ทำให้ต้องลาจากวงการบันเทิง และกลับไปรักษาตัว จนตอนนี้สามารถกลับมาเดินได้อีกครั้ง และไม่ต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงแล้ว และล่าสุดเจ้าตัวก็ตัดสินใจลงสมัครประกวด Miss Universe Thailand 2017 เพราะอยากหาประสบการณ์ใหม่และเพื่อนใหม่ ไม่ใช่เพราะเรื่องขัดสนเงินทองและชีวิตตกอับ ซึ่งแอนกัญญารัตน์ก็ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้สภาพร่างกายดีขึ้น เริ่มกลับมารับงานในวงการบันเทิงได้แล้ว โดยเล่นรับเชิญให้กับละครช่อง 7 ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นดีขึ้น 90% ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณแอนด้วยจริงๆค่ะ